อาจารย์มีความเห็นยังไงครับ เกี่ยวกับเรื่องของหลอกให้รัก
ผมโดนทุกวัน
<laughs> ยังไง
อะไรที่ตรงนี้ <laughs> ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่เพราะว่าเก่งหรือไปศึกษานะ มันคือประสบการณ์เป็น direct experience ที่เราเจออยู่แล้ว
ครับ
ว่าเอ๊ะตอนแรกมันก็ มีความคิดในใจนะ
แต่เรา ก็มีความสุขอยู่เล็กๆใช่ไหมครับอ๋อไม่ครับ
ไม่คืออย่างนี้ผมแค่เกิดความสงสัยว่าเอ๊ะสงสัยเราจะหน้าตาดีหรือมีเสน่ห์ตอนแก่นะอะไรประมาณเนี้ยเขาอาจจะชอบเราเพราะว่าโปรไฟล์เราชัดเจนอะไรนะเราก็เปิดเผยตัวตนนะอาจารย์เรียนร้อยตำรวจนู่นนี่
อา ครับ ครับ ครับครับ
ก็จะมีคนหน้าตาดีขอ add เป็นเพื่อน
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยไม่ค่อยสงสัยอะไรหรอก
ครับ
แต่ รู้สึกว่ามันเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆเกิดขึ้น
ครับ
หลายๆอย่างเช่นคล้ายๆ inbox ข้อความมาแล้วก็สอบถามคุณพี่ทำอะไรแบบเหมือนมีความห่วงใยพี่ ทำธุรกิจอะไรเป็นธุรกิจเสริมไหมหรือว่าเคยลงทุนเคยอะไรอันนี้คือมันคล้ายๆว่ามันเริ่มจะมีการซักถามแล้วนะเพื่อให้เราเนี่ย
อา ครับ เริ่ม
หลงกลนะฮะคือถ้าสมมุติว่า
ครับ
เป็นพวกลักษณะ Romance Scam แบบเต็มรูปแบบเนี่ย
ครับ
ก็ต้องเรียกว่า pattern ของเขาคือหลอกให้รักและชักชวนลงทุน
อือฮึ
เขาจะยังไม่ชวนให้ลงทุนแต่เขาจะถามไถ่สารทุกข์สุขดิบทำให้ความห่วงใยในขณะที่คนทางบ้านเราเนี่ยนะเราจะกินข้าวเมื่อไหร่อะไรตอนไหนจะกลับบ้านอะไรมันไม่ถามด้วยซ้ำไม่สนใจเพราะว่าอยู่กันมานานแต่คราวนี้พออยู่ๆวันดีคืนดีมีคนเหล่านี้มาสนใจ
ครับ ครับ ครับ
นะมันก็เกิดความแบบเหมือนเกิดความสัมพันธ์
อา
ในไม่ทางตรงก็ทางอ้อม
มี balance chat ด้วยนะครับแบบว่าไม่ขวาไม่หนัก
ใช่
อะไรอย่างงี้นะครับ
ก็
ก็
คือนั่นนะฮะมันจะเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดความผูกพัน